ประวัติเจ้าของบ้านเดิมนะครับสำคัญแค่ไหนในการซื้อบ้านมาปรับปรุงขายของบริษัทเดอะเฟิร์สนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างมีความสำคัญนะครับผมคือเราค่อนข้างที่จะคัดบ้านเนี่ยมาทำขายให้ลูกค้านะครับถ้าเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยโอเคเป็นคนอยู่อาศัยอยู่เองปล่อยเช่ามาต่างๆเนี่ยไม่มีประวัติพิสดารเช่นแบบว่าผูกคอตายในบ้านถูกไหมครับหรือยิงกันตายแทงกันตายในบ้านอย่างเงี้ยถือว่าโอเคนะครับแต่กรณีที่แบบว่าเฮ้ยมีญาติพี่น้องป่วยเสียชีวิตในบ้านเนี่ยอันเนี้ยผมไม่ค่อยซีเรียสนะครับเพราะอะไรเพราะบ้านทุกหลังเนี่ยมีคนตายแต่แค่ว่าเป็นการเสียชีวิตแบบว่า ปกติไหมหรือพิสดารหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดพิสดารเนี่ยผมจะไม่ค่อยรับนะครับถ้าเกิดเป็นปกติป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆเนี่ยอันเนี้ยผมไม่ค่อยซีเรียสนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยว่าเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยต้องแบบว่าอยู่อาศัยมาเองเนี่ยจะดีมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดปล่อยเช่าผมก็รับได้นะครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเป็นใครมาจากไหนเนี่ยเราเช็คก่อนซื้ออยู่แล้วนะครับเพื่อให้ลูกค้าที่เข้าอยู่ใหม่เนี่ยสบายใจว่าเฮ้ยคุณอยู่บ้านมือสองเนี่ยคุณสบายใจเหมือนได้บ้านใหม่แม้ว่ามันจะไม่กริบเหมือนบ้านมือหนึ่งแต่โอเคมุมนึงเนี่ยเหมือนได้ของใหม่เพราะรีโนเวทมาแล้วในทำเลที่มันดีกว่าราคาคุ้มค่านะครับผมฝากไว้เลย